จะพูดคุยวันนี้ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมการเมืองกับรัฐธรรมนูญไทย วันนี้อาจารย์เชิญใครมา
ครับก็ เป็นครูบาอาจารย์ผมนะครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็
ครับ
เป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องรัฐธรรมนูญดีมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย
แล้ว ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สสรชุดนี้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันด้วย
ก็เพราะว่าวิพากษ์วิจารณ์ดุเด็ดเผ็ดมันอ่านบทความของท่านอาจารย์ท่านนี้แล้วเนี่ยผมโอ้มึนเลยถูกต่อยได้เละเลย เลยต้องเชิญมาเพื่อให้ประชาชนได้ฟัง
อ๋อไม่ใช่ว่าใครวิพากษ์วิจารณ์ไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่เอามาไม่ใช่
ก็จะได้จะได้มาต่อยผมกลางอากาศเลยนะครับคือดร.ปราโมทนครทัพสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องขอบพระคุณอาจารย์นะครับที่ต่อยสสรท่านเละเทะเลยนะครับ
ครับ
<laughs> ในบทความของอาจารย์ที่ลงในผู้จัดการนะครับ
บอกไปแล้วว่าด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
แต่ไม่นับถือ
<laughs> อาจารย์ครับรัฐธรรมนูญเนี่ย สันติสุขอยู่สันติสุขเขาสนใจประเด็นนี้มากเลยคุณจะถามอะไรอาจารย์ปราโมทเนี่ย
คือมีคนเขาบอกว่า รัฐธรรมนูญที่ร่างร่างกันมาเนี่ยหลายฉบับสิบกว่าฉบับนี่นะอาจารย์ บางฉบับก็เป็นประชาธิปไตยมากบางฉบับก็ประชาธิปไตยน้อยบางฉบับส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นประชาธิปไตยแต่เขาบอกกันว่าปัญหาก็คือ วัฒนธรรมการเมืองไทยต่างหากซึ่งมันไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเวลา มีเปลี่ยนผู้บริหารเปลี่ยนอำนาจกันเขาก็ฉีกรัฐธรรมนูญกันทีนึง มันทำให้ เขายอมรับกันเขาบอกว่าจริงๆวัฒนธรรมการเมืองไทยต่างหากที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยตรงนี้อาจารย์คิดยังไงครับ
เอาเรื่องวัฒนธรรมการเมืองไทยก่อนนะครับวัฒนธรรมเนี่ยคือ กิจกรรม
ครับ
หรือพฤติกรรม หรือการกระทำ ไม่ใช่โครงสร้าง
คือวิถีคิดวิธีการกระทำ
ไม่ใช่ คือวิธีคิดวิธีทำวิธีแสดงออก
อ่า
ครับ
อ่าไม่ใช่โครงสร้าง
นั่นอันนั้นอันนั้นแปลว่าวัฒนธรรม
นะครับ อ่าทีนี้จะว่าวัฒนธรรมไทยไม่สอดคล้องกับประชาธิปไตยเนี่ยเป็นลัทธิแก้
ครับ และที่แก้
อ้าวลัทธิแก้ที่พวกนักวิชาการ ที่ตามหลัง จำขี้ปากฝรั่ง
อืม
หกสิบเจ็ดสิบปีที่ผ่านมานี้เองยุคที่เราต่อสู้กับคอมมิวนิสต์แล้ว
ครับ
ยุคที่เราเอาง่ายๆคือว่าหลังการรัฐประหารนี่ก็แล้วกัน
ครับ
ระบบการศึกษาระบบข้อมูลระบบชวนให้คิดระบบอะไร ไปตามฝรั่งซึ่งเป็นประชาธิปไตย โดยตัวของตัวเองแต่ว่าเป็นภายใต้วัฒนธรรมของเขา
ครับ
แล้วก็คิดว่าเราควรจะเหมือนเขาแต่ตอนนั้นเราไม่เหมือนเขาเพราะว่าหนึ่งคนเราเชื่อฟังราชการสอง ผู้ใหญ่เตะ กระโถนไม่ผิดเด็กเอามาวางเกะกะอะไรแบบเนี้ยก็เลยเหมาว่าวัฒนธรรมไทย
ครับ
ไม่เป็นประชาธิปไตย
อืม
ความจริงไทยมีวัฒนธรรมที่เป็นประชาธิปไตย มากมายหลายอย่างไม่ว่าจะวัด
ครับ
นะครับสังสังขะก่อนที่จะมาพัวพันกับการเมืองชาวบ้านครอบครัว
ครับ
ชีวิตในชนบทนะครับแม้แต่ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็มีความเป็นประชาธิปไตย
ครับ
ผมเอานิดเดียวคนไทยเนี่ยมักจะเอามาตรฐานฝรั่งซึ่งตัวเองไปจำมาฉาบฉวย
อืม
มาตัดสินเมืองไทย
ครับ
แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเมืองไทยแท้ที่แท้ที่จริงนะ หลักเรื่องสิทธิเสรีภาพสามอย่างที่สำคัญที่สุดในโลกเนี่ยนะ นะ
ครับ
ครับ
มันเกิดจากเมืองไทยก็มีก่อนฝรั่งก็มี
ครับ
นะครับสมมุติว่าศิลาจารึกเป็นของไม่จริง แต่ว่าพงศาวดารทั้งหลายแหล่ในยุคสุโขทัยเนี่ย ซึ่งเขียนโดยคนอื่นก็ยอมรับแล้วแหละว่าเมืองไทยเนี่ยมีเสรีภาพในเรื่องทรัพย์สินการทำมาหากินนะครับ
ครับ
จดหมายที่พระพระนารายณ์มหาราชมีถึงหลุยส์สิบสี่เนี่ยเป็นจดหมายคลาสสิกที่ฝรั่งเขานับถือหมดเลย ว่านี่คือเสรีภาพในทางศาสนาแล้ว toleration
ครับ
ไม่มีใครพูดก่อนพระนารายณ์เลยก่อนพระนารายณ์พูดก่อนรุสโซอีก
ครับ
นะครับก่อนท่านท่านเป็นยุคเดียวกับรุสโซแต่ก่อนฮอบส์กับล็อกส์
อาจารย์ครับผมจะขออนุญาต
ครับ
เอาเลย
ไม่เอาเรื่องว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยหรือไม่แต
ได้ได้ เอาเลย่
เป็นไปได้ไหมว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยของไทยที่ผ่านมา
อืม อืม
ไม่สอดคล้องกับวัฒนธรรมไทยมันเลยถูกฉีก
อืม
มันต้องแก้ไปเรื่อยเพราะรัฐธรรมนูญไปขวางอำนาจแบบไทยๆมันก็เลยต้องฉีก
ครับ
ฮะมันเป็นคนไทยกลุ่มน้อยที่อยู่ในวัฒนธรรมอำนาจนิยมไง เอ่อผมบอกว่าเราเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาเนี่ยมันเป็นมะเร็ง โรคมะเร็งเรียกว่าโรคกงจักรกับน้ำเน่า การแบ่งอำนาจกันไม่พอดี คนได้อำนาจมากแล้วกลัวจะน้อยลงก็ไม่พอใจคนได้อำนาจน้อยพอได้มากขึ้นก็อยากได้มากขึ้นอีก
ครับ
รัฐรัฐธรรมนูญ มันไม่ใช่เรื่องต้นชี้ตายปลายชี้เป็นมันเป็นแต่เพียงเอกสารซึ่งเราไปยกย่องว่า เป็นกฎหมายที่สำคัญที่สุดถ้าเราเคารพว่ามันสำคัญที่สุดก็สำคัญถ้าเราไม่เคารพมันก็ไม่สำคัญ นะครับแต่ที่คุณสันติสุขถามเนี่ยว่ากฎหมายทุกฉบับกฎหมายรัฐธรรมนูญทุกฉบับของไทยเนี่ย ไม่เป็นประชาธิปไตยใช่ไหมเนี่ยนะ ถามว่าเอาอะไรวัด ถ้าเอาหลัก รัฐธรรมนูญนิยมมาวัด ว่า รัฐธรรมนูญจะเป็นประชาธิปไตยต่อเมื่อหนึ่งจำกัดอำนาจรัฐบาลระบุไว้ทั้งหมดเลยว่าอำนาจรัฐบาลมีอะไร
ครับ
นอกเหนือจากนั้นทำไม่ได้ต้องขออนุญาตจาก ผู้แทนของประชาชนเช่นจะขึ้นแวตเนี่ยดันทะลึ่งขึ้นเองไม่ได้นะฝ่ายบริหารเนี่ยเก็บภาษีออกค่าเครื่องบินนี่ดันทะลึ่งขึ้นเองไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ยิ่งตอนนี้ยิ่งหนัก no taxation without representation ไม่ได้
ครับ
ก็จำกัดอำนาจรัฐบาล
ครับ
สองค้ำประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่เป็นสิทธิพื้นฐาน นะครับ เสรีภาพของประชาชนนี่ยิ่งใหญ่เหมือนฟ้าเหมือนแผ่นดินนะครับระบุเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกเพราะฉะนั้นระบุไว้แต่หลักพื้นฐานที่เป็นหลักๆที่ของไอ้กันมันก็มี
ครับ ครับ
Bill of Rights ของฝรั่งเศสก็มี Right of Citizen อะไรเนี่ยไม่ต้องไปบอกว่าสิทธิกระเทยสิทธิคนพิการสิทธิว่าผู้หญิงก็เป็นผู้ชายอันนั้นสิทธินะอันที่สามก็คือการแบ่งอำนาจไงอันนี้สำคัญ
ครับ ฮะ
แบ่งอำนาจอธิปไตยทั้งสามให้มันสมดุลมีเช็คนะครับมีดุลกันมีถ่วงกันมีเสริมกัน
ครับ ครับ
ไอ้นี่ที่เราทำไม่เป็น
อีกประเด็นหนึ่ง
แล้วเราเราไม่เป็นทั้งสามอันเลย
ครับอีกประเด็นหนึ่งคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นรูปธรรมชัดขึ้นมาอีก
ฮะ
ไม่ใช่ว่ารัฐธรรมนูญจะถูกฉีกหรือไม่ถูกฉีกหรือเป็นประชาธิปไตยไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ว่าเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ย เขียนไม่สอดคล้องกับวัฒนธรรมคนไทย ฟังดีนะฮะไม่สอดคล้องเช่นรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยไปบอกว่า วุฒิสภาเนี่ยต้องเป็นอิสระ
ฮะ
แต่ว่าปรากฏว่าสังคมวัฒนธรรมไทยมันไม่เอื้อให้เป็นอิสระเพราะฉะนั้นมันเกิดการ กระล่อนปิ้นป้อนกันไปมาซิกแซกกันไปมาจนในที่สุดมันก็ไม่เป็นอิสระจริงๆทั้งนั้นที่รัฐธรรมนูญเขียนว่าให้เป็นอิสระซึ่งเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญโดยที่ไม่ได้ฉีกเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ว่าเป็นการทำให้รัฐธรรมนูญมีผลไม่ต้องบังคับใช้นะฮะ
คือถูกแทรกแซงถ้าพังพินาศไปเลย
อ่า
อ้าว
อีกตัวอย่างหนึ่งอย่างกรณีพรรคการเมืองไปบอกว่าสสต้องสังกัดพรรค
ใช่ใช่
แล้วก็บอกว่าไปสนับสนุนแนวทางพรรคใหญ่ๆด้วย
อืมผิด
กลายเป็นว่ากลายเป็นมีมุ้งเล็กๆเต็มไปหมดเลยอยู่ในอยู่ในพรรคใหญ่ๆอย่างนี้เป็นต้นฮะคือเขียนรัฐธรรมนูญไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ
อ่าว่าอาจารย์ว่าไง
ไอ้ไอ้ข้อไอ้ข้อที่ไอ้ข้อหลังเนี่ยที่เขียนให้มีพรรคใหญ่ให้มีอำนาจมากให้เข้าพรรคเนี่ย
อืม
มันเป็นความทรยศของปัญญาชนนักวิชาการที่รับใช้เผด็จการแล้วก็เอาทฤษฎีผิดๆมาบอกว่า รัฐบาลประชาธิปไตยต้องเข้มแข็งฝ่ายบริหารต้องมีอำนาจนะครับแล้วก็พรรคการเมืองต้องพรรคใหญ่อะไรแบบนี้ไม่รู้เอาตัวอย่างมาจากไหน
ครับ
อาจจะไปอเมริกากันคนละปีสองปีสามปีอาจจะไปอังกฤษมาไปเห็นตัวอย่างที่เผลอๆก็เอามาตั้งเพี้ยนทั้งนั้นเพี้ยนทั้งนั้นมาหลอกกันทั้งสังคมไทยเลย
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเราไปเอาวัฒนธรรมหรือไปเอารัฐธรรมนูญที่เขาเข้ากับวัฒนธรรมอื่นเนี่ย
นะครับ อ่า อ่า
เอามาใช้ในประเทศไทยเนี่ยมันจึงเป็นปัญหา
ไม่ไอ้เรื่องเรื่องที่ตอบคุณสันติสุขเนี่ยเป็นเรื่องเทคนิคเกี่ยวกับความเข้าใจประชาธิปไตยซึ่งเราไปบิดเบือนของฝรั่งมาใช้ในเมืองไทยเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้มีอำนาจในเมืองไทย
ครับ ครับ
ครับ
แต่ส่วนที่คุณสันติสุขว่าไม่เอามาทั้งหมดเอามาผิดๆด้วยเอามาผิดๆด้วยนะครับเป็นต้นว่า
เอามาก็ไม่เอามาทั้งหมด อืม ครับ
มีปาร์ตี้ลิสต์จะได้พรรคเข้มแข็งขึ้นไม่ใช่ปาร์ตี้ลิสต์เขาเพื่อจะคุ้มครองพรรคข้างเล็กให้มันมีอำนาจขึ้นนะครับเป็นต้นว่าจะต้องมีพรรคการเมืองจะต้องสังกัดพรรคการเมืองมันถึงจะมี
ครับ อ่า ครับ
วินัยของพรรคมันถึงจะบริหารได้ไม่ใช่
ครับ
ที่อังกฤษนี่จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยในบัตรเลือกตั้งเนี่ยไม่มีระบุพรรคกฎหมายจดทะเบียนพรรคการเมืองเพิ่งเพิ่งมีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นี่เอง
อืมหมายความว่าไงฮะ
แปลกใจไหม เอาก็เมื่อก่อนไม่มีบังคับพรรคการเมืองเนี่ยแต่เขาก็มีพรรคซึ่งตั้งขึ้นมาแล้วเขาก็เชื่อเขาก็อยู่กันด้วยอุดมการณ์
ครับ
ใช่ไหมล่ะที่ที่ถามมาเนี่ยเพราะว่า
อาจารย์ขอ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 อนุญาตผมแทรกนิด
อ่า
ถ้าผมจะพูดอย่างนี้เนี่ยอาจารย์จะเห็นด้วยไหมว่า
อืม
วัฒนธรรมของไทยเนี่ย
อืม
เป็นวัฒนธรรมที่อาจจะแตกต่างกับของฝรั่ง เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมของไทยเนี่ยมีคนเขาบอกว่าค่อนข้างจะมีเผด็จการนิดๆหรือเผด็จการมากพอสมควรในวัฒนธรรมเดี๋ยวนะอาจารย์ใจเย็นๆนี่ผมจะโค้ดที่คนอื่นพูดมา
อ่าอ่าเย็นใจเย็นอยู่แล้วที่สันว่า
อันที่สองเป็นวัฒนธรรมที่ค่อนข้างที่จะศักดินาหน่อยด้วย
อืม
อันที่สามเป็นวัฒนธรรมที่อยู่ในระบบอุปถัมภ์ และอันที่สี่เป็นวัฒนธรรมที่เงินเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นจึงชอบผูกขาดแล้วก็เอาเงินเนี่ยมามาใช้จ่ายมาซื้อได้เงินเนี่ยเป็นใหญ่ซื้อได้ และอันที่สี่อันที่ห้าก็คือว่า คนไทยเนี่ยวัฒนธรรมของไทยเนี่ยมองตัวเองก่อน แล้วค่อยมอง ครอบครัวมองกลุ่มแล้วก็ค่อยมองออกไปถึง